สวัสดีค่ะ ข้าวผัดปลาเค็ม ใส่คะน้าด้วย อร่อยมากนะคะเนี่ย หอมหวยหวนเลย นี่ ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม บ่ไปหอดเจ้าของเขาจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ให้แม็กจะมาเอา ข้าวคะน้าปลาเค็ม อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย จานใหญ่ๆ สี่สิบบาทกินไปเลย อร่อยมาก ใส่แตงด้วย ถ้าจะเดินไปให้เขาก็มืดตื้อ ข้าวคะน้าปลาเค็ม ไปส่งเขาก่อน มืดตื้อๆวอ แม็กนอนละวอ แม็ก แม็ก แม็กเอ้ย ได้แล้วครับ ป้าเอาคลิปด้วย
เล่นเกมอยู่
ป้าเอาคลิป
ครับ
ได้แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ โกดัง ลงกลึง อยู่ใกล้ๆกัน นี่ล่ะได้น้ำลงกลึงนี่ล่ะเขามาสั่งซุมื้อซุมื้อ ผู้ชายนอนกลางถนนเลย สายหัวสั้น หัวสั้นหัวค้อนโอ้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวันเด้อบ๊ายบาย